ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 2 พฤศจิกา 2565 นะครับ วันนี้แนะนำรถคูโบต้า L4708 ตัวนี้จดทะเบียนปี 55 นะครับ ตัว DT นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผาน 5 นะครับ ราคาเบาๆนะครับ คันนี้ 279,000 บาทนะครับ 279,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ สีสันเปลือกนอกไม่ค่อยสวยครับ ก็จะเป็นคานโค้งนะครับ ก็สีสันไม่ค่อยสวย เครื่องเกียร์แห้งนะครับโฟวินใช้งานดี เครื่องดี ยางไม่ค่อยสวย ยางหลังสัก 60% ท้ายแห้งนะครับ ไม่มีรั่วซึม ผานเป็นผานของคูโบต้าแม็กเคนะครับ ผาน 5คูโบต้าแม็กเค ก็มีผุมีสีถลอกบ้างนะครับ หลังคาแตก <coughs> ขายตามสภาพ 279,000 บาทนะครับ เครื่องเกียร์ดี โฟวินใช้งานปกติ เดี๋ยวดูรีวิวนะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ เครื่องดีไม่มีไอระบายนะครับ เครื่องเดิมนะครับไม่ได้ซ่อม ล้อลูกปืนแน่นอยู่นะครับ มีลูกหมากหลวมนิดนึง ชุดโฟวินแน่นอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็หลวมนิดหน่อย แต่ลูกหมากแน่นนะครับฝั่งนี้โฟวินแน่น บูชก็แน่นอยู่นะครับ มีบูชใบดันนี่หลวมนิดนึง แต่บูชคานใบมีดแน่นอยู่ ยางหน้าก็สักประมาณ 70% นะครับ ยางหลัง 60% ไอ้ซีลใต้ท้องไม่มีรั่วซึมนะครับแห้งดีอยู่ พอกเกียร์คลัตช์ ก็ เดิมๆนะครับรถ พอคลัตช์น่าจะเปลี่ยนคลัตช์มาแล้ว กระทะล้อมาดู <laughs> กระทะล้อมีแตก ร้าวนะครับมีเขาดามในมา ดูข้างใน ดามมาดีแล้วนะครับ ตัวนี้ดามสวย ชุดท้ายไม่มีแตกนะครับ ท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าว ฐาน5ยี่ห้อแม็กเคนะครับคูเปต้าแม็กเค ฝั่งนี้กระทะล้อก็เชื่อมมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าดามข้างในดามสวยดามดีไม่แตกอีกนะครับเอาไปใช้งานได้ สีเดิมทั้งคันแต่สีถลอกนะครับมีผุตรงนี้ เนี่ยนะครับตัวนี้มีผุบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นสนิมไม่ผุมีผุตัวนี้ที่เดียวนะครับ ใช้งานตอนนี้อยู่ที่ 2,500 ครับ ฝั่งนี้เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมเครื่องดีเกียร์ดี แน่นแต่ว่ารูปทรงไม่สวยนะครับมีก็มีบุบมีแตก บ้างนะครับ ราคาก่อนปรับสภาพนะครับราคานี้ 279,000 บาทนะครับ ส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับ สนใจดูรถทดลองขับที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ